อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ทั้งสองทั้งสามท่านนะคะ แล้วก็สมาชิกสภาแล้วก็ท่านปลัดนะคะ แล้วก็หัวหน้าคลังนะคะเจ้าหน้าที่พนักงานที่เข้าร่วมประชุมในวันนี้ดิฉันก็ขอเปิดประชุมเลยนะคะ สมัยสามัญสมัยที่3ครั้งที่2 2566เข้าสู่ระเบียบวาระที่1เลยนะคะ เรื่องประธานแจ้งให้ทราบ ในวันที่ 22 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2566 นะคะ เรื่องขอลาออกจากตำแหน่ง เลขานุการสภา การบริหารส่วนตำบลด่านศรีสุข ตามที่ข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งเป็นเลขานุการสภา บริหารส่วนตำบลด่านศรีสุขอำเภอโพธิ์ตากจังหวัดหนองคายนั้นบัดนี้ข้าพเจ้าได้ มีความประสงค์ จะขอลาออกตำแหน่ง อันนี้ ที่กล่าวนี่ก็คือนางสาวสวรักษ์นะคะสวรักษ์ชัยชนะก็ได้ลาออกจากตำแหน่งเลขานุการนะคะ ตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคม 2566 นะคะจึงเรียนมาเพื่อทราบนะคะ ค่ะ ท่านนายกมีอะไรอีกนะคะเชิญเลยค่ะ
ครับเรียนท่านประธานนะครับก็ได้ ลองขานบุญเลี้ยงนะครับได้แจ้งจากท่านรองประธานสภาท่านประสบอุบัติเหตุ ท่อ ดีตา ก็ตอนนี้ก็ เกิดอาการอักเสบเราก็ได้
แล้วนะคะ วันที่ 14 สิงหาคม 2566 นะคะ ค่ะก็เรียนเชิญท่านสมาชิกทุกท่านนะคะตรวจสอบดูนะคะ เชิญเลยค่ะ
ขออนุญาต ท่าน ประธานสภานะครับ ใน การประชุมสภา ในการ